นี้นะครับก็ มาขอความอนุเคราะห์เนาะขออำนาจท่านปลัดและนายอำเภอครับ ยื่นหนังสือเพื่อ ตรวจสอบ ข้อเท็จจริงเนาะที่ผ่านมานี้ ซึ่งทางผมและชาวบ้านในส่วนหนึ่งเนี่ยมองแล้วว่าบ่เป็นธรรม และก็มีมันน่าจะถูกตามกฎหมายเลือกตั้งนะครับ จึงขอ อำนาจท่านปลัดเนาะปลัดอำเภอแม่ริม และนายอำเภอ ครับตรวจสอบข้อเท็จจริงจุดนี้นะครับ
นะอ่านตรงนี้
ครับนี่เป็นนี่เป็นคลิปภาพและเสียง ที่ จ่ายเงินในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ
มันจะลงคะแนน
ในการลงคะแนนครับ
ก็ไม่ผ่านใช่ไหม
ครับ ไม่ผ่าน
มีหลักฐาน
ครับมีหลักฐาน
พอพอตรวจสอบได้นะ
ได้รับเงิน ในจำนวนนี้ครับ
ป้าหลวงนะครับ
เป็น
การประเมิน
การประเมินผลการทำงานของผู้ใหญ่บ้านนะครับ ประจำสี่ปีสี่ปีมีการประเมินหนึ่งครั้ง ตอนนี้มันเป็นการมันช่วงเลือกตั้งของเทศบาลตำบลแม่ริมนะครับ ก็คือกรณีหนึ่งเนี่ยคือตังแม่ผมเนี่ยได้ลงสมัครรับเลือกตั้งเนาะเป็นหนึ่งทีมในตำบลแม่ริมเนาะแล้วก็เปิ้ลมีแหมทีมคู่ต่อสู้ เปิ้ลเลยเอามาโยงโยงเรื่องการเมืองเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องถึงล้างกันเกิดขึ้นเนาะว่าอัน ถ้านี่มากับแม่เป็นสทตัวลูกเป็นพ่อหลวงตัวครับ แล้วก็เลยเป็นเป็นผลเกี่ยวเนื่องมา แล้วเปิ้ลก็ได้ทีมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเปิ้ลก็ได้ ไป ว่าจ้างสินไหมนะครับ ไปเหมารถเหมาลาไปฮับคนมามาลงคะแนนเพื่อว่า จะมาลงคะแนนให้ มาลง ลงคะแนนให้ผมเนี่ย เอ่อได้รับได้รับการบอกไว้วางใจจากเจ้าบ้านว่าให้ คือผมเนี่ยมาได้ลดดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านต่อไปนะครับ ก็คือการประเมินมาผ่านครับ
มีหลักฐานอะไรบ้างครับ
ครับ ตอนนี้ผมมีมีคลิปเสียงจากผู้ได้รับเงิน ที่ที่ที่ไอมาลงนามเนี่ยลงนามในการประเมินเนี่ย แล้วก็มีคลิปของ ชาวบ้านเนี่ยที่เปิ้ลได้ ได้รับใบประเมิน จากอำเภอเนี่ยได้รับก่อน คือก็มีอาจจะมีการรั่วไหลของเอกสาร จากอำเภอนะครับ เพราะว่าเปิ้ลก็มีคนของเปิ้ลเนาะที่แฝงตัวทำงานอยู่ในนี้ครับ
โอ้
ก็เลยอยากจะขอความอนุเคราะห์จากท่านปลัดเนี่ยตรวจสอบเพื่อข้อเท็จจริงของมัน ครับ เสียหายก็คือทำทำให้เราเนี่ย ไอ้บ่ได้บ่ได้ดำรงตำแหน่งอยู่เนาะก็คือเราเราเคยทำทำเพื่อประชาชนอย่างมาเนี่ยก็คือจะเปิ้นจะไปสร้างแง่ลบให้เราแล้วก็ไปไปไปบิดเบือนข้อความจริงเนี่ยบางอย่าง ไปมาโจมตีเราครับพร้อมกับโจมตีอันแม่เราเพื่อเกิดความเสียหายนะครับ แล้วก็ จะ เขาก็จะอยากในคนอยากเป็นนะครับ แล้วคนคนทำงานก็เนี่ยครับ วันวันหนึ่งก็ก็ใช้เงินเนี่ยใช้เงินตามามาไอ ซื้อเสียงกันเนาะซื้อเสียงซื้ออันคือพาคนเข้ามา แต่ว่า อย่างผมเนี่ยก็ไปขอเจ้าบ้านเปิ้นคนที่ฮักผมเนี่ยเปิ้นก็มาลงลงคะแนนให้แต่ว่าอันนี้เปิ้นซื้อมาบางทีคนคนพิการเนี่ยครับ คนพิการคนหมูหนังสือ ผมว่ามันเป็นเป็น เป็นน่าจะผิดกฎหมายเลือกตั้งอะเนาะก็คือมันเป็นมันแบบเป็นประชาธิปไตยอะครับ ครับ เพราะว่าตอนนี้ทางอำเภอยังไม่ได้ประกาศเนาะว่าผมผมสิ้นสุดการดำรงตำแหน่งจากผู้ใหญ่บ้านครับ
วันนี้มายื่นเรื่องเพื่อความความเป็นธรรมนะครับ
ครับมามาขอความเป็นมองแล้วบ่ถูกบ่ควรเนาะและก็คง คงก็พูดถึงว่าถ้าเป็นกฎหมายเลือกตั้งก็คงคงจะจะแบบแบบแบบมีความเป็นธรรมต่อผมนะครับ
ก็คือสรุปว่ามีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องถูกต้องครับ
ครับ ครับมีมีมีเรื่องการเมืองท้องถิ่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ อยู่ในช่วงที่ ท่านปลัดอาวุโสเนาะรักษาการแทนนายอำเภอเปิ้ลกำลังตรวจสอบอยู่ แต่ว่าผมก็เลยร้อนใจมามามายื่นหนังสือก่อนเนาะ
ครับ
เพื่อความเป็นธรรมในตัวผมเนาะ
ครับ
ครับ
ในเวลาผู้ใหญ่บ้านเราทำงานครบสี่ปี ก็จะมีเขาเรียกว่ามีการ แบบประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยนะครับ ว่าด้วยการประเมินผู้ใหญ่บ้านปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า ก็คือเป็นการรับฟังความคิดเห็นของราษฎร มันก็จะมีการรับฟังสามด้าน ด้านการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ หนึ่ง สอง ด้าน คุณลักษณะของความของผู้ใหญ่บ้าน ครับก็จะมีแล้วก็มีด้านความพึงพอใจเนี่ยนะพอใจเราไหม เขาปฏิบัติหน้าที่เป็นยังไง แล้วก็จะมีการลงชื่อว่าผ่านไม่ผ่าน แบบประเมินนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่จะมาพิจารณาการประกอบการพิจารณาดู เพราะว่าเห็นว่าผู้ใหญ่บ้านเราผมก็เพิ่งประเมินผ่านมาในพื้นที่ตำบลผม ก็คือเพิ่ง โดยท่านนายอำเภอ และคณะกรรมการในพื้นที่ก็จะตรวจสอบ แต่กรณีนี้มีการร้องเรียนก็ต้องมีการตรวจสอบ หากไม่มีการจ่ายเงินจ่ายทองจริง ตามที่กล่าวหาเดี๋ยวเราก็ค่อยมาเช็คดูอีกที เพราะว่าถ้ามีการจ่ายเงินก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติที่ไม่สุจริต เพราะว่าในการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งทุกระดับ ถ้ามีเรื่องเงินมาเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะให้สัญญาจะให้ได้ผิดกฎหมาย แต่ต้องให้ความเป็นธรรมของสองฝ่าย สอบดูมันก็ต้องแล้วแต่ว่า เหตุผลว่ามันมีมากน้อยแค่ไหนนะ แต่ก็จะทำให้เร็วที่สุดนะ ใช้คำว่าให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะเป็นเรื่องสำคัญ ผู้ใหญ่บ้านก็ต้องมีประกาศ สุดท้ายก็ต้องมีประกาศว่าผ่านหรือไม่ผ่านการประเมิน
ตอนนี้สถานะของผู้ใหญ่บ้านคนนี้เป็นอย่างไร
ยังยังเป็นเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ครับจนกว่าจะมีการประเมิน เพราะว่าพอผู้ใหญ่บ้านประเมินสุดจะไม่ผ่าน มันไม่ใช่ว่าไม่ผ่านแล้วพ้นเลย มันผู้ใหญ่บ้านก็ต้องมาคณะกรรมการประชุมกันอีก ผู้ใหญ่บ้านส่งผลงานการทำหน้าที่ว่าเป็นยังไงบ้าง เขาต้องเรียนอย่างนี้ครับ ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมันไม่ไม่ได้ไม่ได้เหมือนเลือกตั้งอย่างนี้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็เหมือนกับเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ เหมือนกับระเบียบก็ใช้ระเบียบข้าราชการพลเรือน เพราะนั้นมันก็จะมีระเบียบกฎหมายที่ที่ต่างจากการเลือกตั้งโดยทั่วไป เพราะว่าเป็นการเลือกผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
หมู่บ้านใช่ไหมครับ
ประมาณทุกหมู่บ้านนะเนี่ย
อ๋อ
เป็นของกระทรวงใช่ไหมกระทรวงมหาดไทย
ของกระทรวงมหาดไทยฮะ
เป็นระเบียบอ๋อเป็นระเบียบ
เป็นระเบียบเลยเป็นกฎหมายนะระเบียบกฎหมายเลย
อืม
การแบ่งหน้าที่ของผู้ใหญ่มีการจัดโต๊ะจัดเก้าอี้มีการจัดเวรยามหรือไม่เนี่ย ก็ต้องมาทางทำกันดูฮะเราประเมิน ด้านความพึงพอใจอย่างเงี้ยพอใจไหม ทำไหมก็จะมี ทำไม่ทำทราบไม่ทราบเขาก็จะมีกำหนดว่า
คือ ประเมินสามหัวข้อหลักก็มีข้อย่อย